สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผม MangoMan และคลิปนี้คือการสปอยหนังแนวนักฆ่า Interview with a hitman ปิดบัญชีโหดโคตรมือปืนระห่ำเป็นหนังแนวแอคชั่นกระตุกขวัญ เรื่องราวของเด็กคนหนึ่งที่โตมาในครอบครัวแสนห่วย จนเขาได้เจอเจ้าพ่อคนหนึ่ง นั่นจึงเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เด็กคนนี้กลายเป็นนักฆ่าที่เก่งที่สุด ก่อนจะชมสปอยผมขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะครับ ถ้าอยากจะดูว่าเรื่องราวในหนัง จะลุ้นและสนุกแค่ไหนนั้น ก็ไปดูกันเลยครับ จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้หนังก็จะเล่าถึงเรื่องราวของวิกเตอร์ครับ ตอนนี้เขาคือนักฆ่าที่ฝีมือระดับพระกาฬ พระเอกได้ให้สัมภาษณ์กับเซเวียนักข่าวคนหนึ่ง เกี่ยวกับชีวิตตัวเองก่อนจะมาเป็นนักฆ่า ย้อนไปหลายสิบปีก่อนตอนเด็กนั้น พระเอกได้เติบโตมาในสังคมที่แย่มากๆ และชอบมีอันธพาลมาหาเรื่องอยู่ตลอด ซึ่งพระเอกก็ไม่ยอมและมีเรื่องกับพวกมันบ่อยครั้ง ซึ่งครอบครัวเขานั้นพ่อก็นิสัยแย่มากๆ แถมวันนี้เจ้าหนี้อย่างเซอร์ไกก็มาทวงหนี้เหมือนทุกครั้ง แต่พ่อพระเอกก็ไม่มีเหมือนเดิม เซอร์ไกก็ซ้อมเขา ซึ่งพระเอกเนี่ยก็มองดูตลอด เซอร์ไกให้เวลาหนึ่งอาทิตย์ ไม่งั้นจะเอาเมียไปขัดดอก พอพวกเซอร์ไกกลับไป แม่ก็บอกให้พระเอกนั้นมาพยุงพ่อหน่อย แต่พระเอกก็เดินหนีไปด้วยสายตาที่ไม่พอใจมากๆ พระเอกได้ไปพบเซอร์ไกและขอทำงานด้วย พวกเซอร์ไกเนี่ยก็หัวเราะ และสั่งเด็กคนหนึ่งลากตัวพระเอกออกไป ทว่าพระเอกก็ซัดเด็กคนนั้นชิวๆ สายตาพระเอกจริงจังมากๆ จนเซอร์ไกเริ่มรับฟัง เขาได้ถามชื่อก่อนจะให้พระเอกทำงานด้วยครับ เซอร์ไกมอบเงินให้พระเอก และนี่คือจุดเริ่มต้นการเป็นนักฆ่าของพระเอกครับ เมื่อพระเอกกลับบ้าน พ่อเห็นแผลบนใบหน้าเนี่ยก็ถามว่าไปโดนอะไรมา พระเอกทำตาขวางไม่ตอบและเดินจากไป วันหนึ่ง ลูกน้องเซอร์ไกก็มาทวงหนี้ พอไม่มีเนี่ยพวกมันก็ข่มขืนแม่พระเอก ซึ่งพระเอกก็ได้ยินเสียงทั้งหมด มันทำให้เขารู้สึกแย่มากๆ จนมาถึงวันที่เซอร์ไกมาทวงหนี้ด้วยตัวเอง แต่พ่อพระเอกก็ไม่มี และชิงวิ่งหนีไป เขาได้ทำไฟแช็กหล่น ฉากก็ตัดมา แม่พระเอกก็เจอเงินในซองจดหมาย และไฟแช็กสามี เธอก็เศร้าใจมาก และรู้ทันทีว่าพวกเซอร์ไกนั้นได้ฆ่าสามีเธอไปแล้ว ซึ่งพระเอกก็มองดูตลอด แต่เขาก็ไม่ได้เศร้าอะไรเท่าไหร่ เพราะว่าพ่อเขาเลวมาก และพระเอกก็เริ่มทำงานให้กับเซอร์ไก โดยเริ่มจากการทวงหนี้ เซอร์ไกมอบปืนให้พระเอก และงานแรกนั้น พระเอกต้องไปทวงหนี้กับชายคนหนึ่ง ซึ่งมีสมาชิกสี่คน ลูกสาวสองคน วัยเท่ากับพระเอก และก็ภรรยา ซึ่งผู้เป็นสามีก็รู้สึกแย่มากที่เซอร์ไกส่งเด็กอย่างพระเอกมาทวงหนี้ นี่มันดูถูกกันชัดๆ ก่อนจะไล่พระเอกกลับไป จงไปบอกเซอร์ไกซะว่าถ้าอยากได้เงินก็ให้เกียรติกันหน่อย พระเอกก็ชักปืนออกมา แต่ชายคนนั้นก็หัวเราะ จนกระทั่งเสี้ยววินาที พระเอกได้ยิงฆ่าชายคนนั้น ก่อนจะยิงอีกนัดใส่ผู้เป็นภรรยา พระเอกจ่อปืนใส่สาวน้อย แต่เธอกลับไม่กลัวเลย แต่ก่อนที่พระเอกจะได้ยิงนั้น พวกเซอร์ไกก็มาถึงซะก่อน พวกเขาเนี่ยก็อึ้งมากๆ กับสิ่งที่พระเอกทำ แต่ก็ไม่ได้ตำหนิอะไร และจากเหตุการณ์นี้มันก็ทำให้ทัฟ เจ้าพ่อคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนเซอร์ไกเนี่ยได้เห็นแววนักฆ่าในตัวพระเอกครับ และหลังจากนั้นทัฟก็สั่งให้เซอร์ไกฝึกพระเอกให้เป็นนักฆ่าครับผม พระเอกถูกย้ายไปอยู่ในเมือง ทัฟเนี่ยพาพระเอกไปหาวาดินหัวหน้าแก๊งใหญ่สุดพระเอกยังได้เจอฟรังโกลูกชายไม่เอาไหนของทัฟซึ่งทัฟเนี่ยก็แนะนำพระเอกกับวาดินเขาเชื่อว่าพระเอกนั้นจะเป็นมือดีให้กับเราในอนาคตจากนั้นเซอร์ไกก็เริ่มฝึกพระเอกครับสอนทุกเรื่องทั้งการยิงปืนความเด็ดขาดการปรับตัวความเจ้าเล่ห์วิธีเรียนรู้ความลับของศัตรูทำให้พระเอกกลายเป็นมือดีที่เด็กสุดเป็นมือสังหารโดยแท้เขาอยู่กับเซอร์ไกจนเติบใหญ่กลายเป็นนักฆ่าที่เก่งที่สุดและบทเรียนที่หนึ่งที่พระเอกได้รับนั้นคือเวลาที่จำเป็นต้องกำราบใครบางครั้งเราต้องหักขามันเพราะว่ากระสุนอย่างเดียวอาจไม่พอวันนี้เซอร์ไกก็พาพระเอกมาสอบปากคำชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าอนาโทเล่เขาเป็นคนฉลาดแต่ดันไม่ย้ำผิดคนอนาโทเล่เนี่ยไม่กลัวที่จะโดนทรมานแต่ไม่นานพระเอกก็พาภรรยาเขาเข้ามาทำให้อนาโทเล่ตกใจมากและขอร้องอีกฝ่ายว่าอย่าเอาเธอมาเกี่ยวมาทำกับเขาสิและเสี้ยววินาทีเซอร์ไกก็ลั่นไกฆ่าเธอคนนั้นซึ่งเวลานี้ชีวิตพระเอกก็เป็นไปด้วยดีครับอนาคตสดใสมากๆในวงการนักฆ่าแต่แล้วฟรังโกลูกชายของทัพก็ทำมันพังลงทั้งหมดฟรังโกเติบโตมาเป็นไอ้หนุ่มไม่เอาไหนและคืนหนึ่งพวกเขาได้นัดซื้อขายยาแต่ฟรังโกมันก็ดันยิงฆ่าอีกฝ่ายแบบโง่ๆทำให้เรื่องนี้แดงขึ้นมาจนทัพต้องลงมาดูและก็เห็นฟรังโกที่แกล้งโดนโจมตีแต่ทัพก็รู้ทันเขาเอือมระอาแบบสุดขีดไม่รู้จะทำยังไงกับลูกชายสุดห่วยนี้และเหตุการณ์นี้ก็เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของชีวิตพระเอกเพราะว่าทัฟได้สั่งให้เซอร์ไกเนี่ยไปเก็บกวาดทั้งหมดและหนึ่งในนั้นก็คือฆ่าพระเอกครับเซอร์ไกทำใจยากมากจนคืนหนึ่งเขาได้ลอบไปห้องพระเอกจ่อปืนย่องเข้าไปช้าๆแต่พระเอกก็รู้ทันเขาจ่อปืนใส่เซอร์ไกสั่งอีกฝ่ายวางอาวุธลงและให้มานั่งโซฟาเซอร์ไกเนี่ยก็พูดทั้งน้ำตามันเจ็บปวดมากที่ต้องทำแบบนี้แต่ว่านี่คือหน้าที่เราต้องปิดปากให้หมดพระเอกก็เศร้ามากเพราะว่าเซอร์ไกเปรียบเหมือนพ่อของเขาเหมือนอาจารย์สอนพระเอกมาทุกอย่างพระเอกได้โชว์เงินที่เซอร์ไกเคยมอบให้ตั้งแต่ครั้งแรกที่รับพระเอกทำงานก่อนที่จะโดนฆ่านั้นเซอร์ไกก็ได้ให้ข้อคิดกับพระเอกว่าถ้าอยากทำงานนี้ให้ดีที่สุดอย่ามีความสัมพันธ์กับใครพระเอกจ่อปืนใส่หัวใจเซอร์ไกเขาทิ้งท้ายลาก่อนเพื่อนยากและก็ลั่นไกทันทีเซอร์ไกก็เสียชีวิตลงตรงนั้นแต่หลังจากนั้นพวกทัฟก็ไม่หยุดจนกว่าพระเอกจะตายเขาจึงจัดให้พวกมันโดยจัดฉากว่าตัวเองตายแล้วทำให้ทัฟเลิกตามล่า จากนั้นพระเอกก็หนีไปอยู่ลอนดอนเขากลายเป็นคนไร้ตัวตนอยู่ในเมืองใหม่เขาไม่รู้จักใครแต่มันง่ายถ้าต้องการเพราะว่าในเมืองนี้มีเจ้าพ่ออยู่คนหนึ่งที่ชื่อว่าทอสกาและเป้าหมายของทอสกานั้นคือชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าราฟาที่พวกเขาจับไม่ได้สักทีพระเอกจึงใช้ความสามารถที่ได้ฝึกมาเป็นอย่างดีทั้งการหาข้อมูลและอื่นๆแล้วก็บุกเดี่ยวไปยังถิ่นพวกมันจนสามารถจับตัวราฟามาได้จากนั้นก็นำตัวไปให้ทอสกาซึ่งคอนแวกลูกน้องทอสกาเห็นเนี่ยก็ตกใจเพราะว่าราฟาคือคนที่พวกเขาต้องการอยู่ทอสกาก็ถามทันทีว่าพระเอกเป็นใครแต่เขาก็บอกว่ามันไม่สำคัญสิ่งที่สำคัญคือเรื่องที่พระเอกทำได้นั่นคือสิ่งที่ลูกน้องทอสกาทำไม่ได้คอนแวกเนี่ยก็เดือดทันทีครับเพราะมันเหมือนเตะหน้าเขาเต็มๆและบอกทอสกาว่าพระเอกคือตำรวจมันเป็นสายคอนแวกเนี่ยจ่อปืนใส่พระเอกแต่ทอสกาก็สั่งหยุดซะก่อนเขาได้ขอที่อยู่พระเอกแต่พระเอกเนี่ยก็ยื่นมือถือไปให้บอกว่าจะติดต่อกลับมา ฉากตัดมาทอสกาก็นัดเจอพระเอกและให้งานเขาไปชิ้นหนึ่งนั่นคือฆ่าตำรวจน้ำดีเขาคือฮีโร่ของเมืองนี้พระเอกบอกทันทีว่าแค่นี้ไม่ต้องใช้เขาก็ได้ใครก็ฆ่าเขาได้ทั้งนั้นแต่นั่นแหละปัญหาถ้าทอสกาลงมือทุกคนจะตามล่าพวกเขาเพราะพระเอกบอกเองว่าสามารถทำงานที่พวกทอสกาทำไม่ได้นี่คืองานแรกไปจัดการซะพระเอกก็บอกค่าจ้างที่สูงเอาการแต่ทอสกาก็ยอมตกลงจากนั้นพระเอกก็วางแผนและลงมือทันทีซึ่งเป้าหมายอยู่ที่ร้านกาแฟพระเอกก็แกล้งเป็นเด็กเนิร์ดไปเดินชนกาแฟเป้าหมายหกเขารีบขอโทษและบอกจะสั่งให้ใหม่และเสี้ยววิก่อนที่จะยกไปพระเอกก็ได้แอบใส่ยาพิษและพอเป้าหมายดื่มเข้าไปไม่นานเขาก็เสียชีวิตซึ่งเรื่องนี้ก็ทำให้ทอสกาอึ้งมากๆว่าพระเอกทำได้ยังไงซึ่งผลชันสูตรศพเป้าหมายเสียชีวิตเพราะว่าหัวใจล้มเหลวและสิ่งที่พระเอกใส่ลงไปในกาแฟมันคือนิโคตินเหลวทอสกาก็ยอมรับพระเอกทำงานแต่ว่าตอนนี้ไปผ่อนคลายกันก่อนพระเอกและทอสกาก็ควงสาวสองคนมุ่งหน้าไปยังโรงแรมม่านรูดแต่แล้วก็เกิดเรื่องขึ้นครับเพราะว่าดันมีนักฆ่ามาลอบสังหารพวกเขาแต่พระเอกก็สามารถจัดการพวกมันลงได้ทว่าทอสกาโดนยิงไปหนึ่งนัดพวกเขาหยิบโทรศัพท์ของนักฆ่ามาด้วยแล้วก็กลับไปยังฐานและเมื่อคอนแวกเห็นแบบนั้นก็เหมาะอย่างยิ่งที่จะใส่ร้ายพระเอกเขาพูดขึ้นทันทีว่าตั้งแต่มันเข้ามาก็มีแต่เรื่องแย่ๆต้องเป็นพระเอกแน่มันคือสายแต่แล้วเสี้ยววินาทีนั้นทอสกาก็หยิบมือถือของนักฆ่าขึ้นมาและกดไปยังเบอร์ล่าสุดและเสียงมือถือที่ดังขึ้นนั้นมันก็คือของคอนแวกนั่นเองครับเขาคือคนที่สั่งนักฆ่าไปจัดการทอสกาทอสกาก็เดินไปหาคอนแวกและพูดว่าแกหักหลังฉันคอนแวกก็หัวเราะทอสกาก็ส่งสัญญาณบอกพระเอกเสี้ยววินาทีนั้นพระเอกก็ลั่นไกผ่าสมองคอนแวกจนเสียชีวิตคาที่ หลังจากนั้นทอสกาก็มอบงานให้พระเอกชิ้นหนึ่งซึ่งเป็นงานชิ้นสุดท้ายที่ทั้งคู่จะร่วมงานกันแล้วนั่นคือปิดชีพหญิงสาวคนหนึ่งทั้งสองบอกลากันฉากตัดมาพระเอกก็นั่งดื่มที่ร้านเหล้าแห่งหนึ่งไม่นานก็มีสาวคนหนึ่งเดินเข้ามาเธอชื่อว่าเบเนสพอนั่งลงก็มองพระเอกอย่างสนใจแต่แล้วไม่นานก็มีนักเลงกลุ่มหนึ่งบุกเข้ามาและจะจับตัวเบเนสไปข่มขืนพระเอกก็นั่งนิ่งไม่ได้สนใจพวกมันเนี่ยจับเบเนสไปหลังร้านพระเอกก็จะเดินออกจากร้านไปแต่แล้วเขาก็ได้ยินเสียงที่เบเนสร้องอย่างทรมานมันทำให้พระเอกนั้นนึกถึงเสียงแม่ตัวเองที่โดนลวนลามตอนที่เขายังเด็กพระเอกยืนนิ่งลังเลอยู่นานก่อนจะตัดสินใจไปช่วยเบเนสเขาเดินไปยังหลังร้านและซัดพวกนักเลงสองฝ่ายสู้กันอยู่นานพระเอกจัดการลิ้วล้อไม่ยากนักแต่กับหัวหน้าพวกมันเขาต้องออกแรงเยอะหน่อยทั้งสองวัดกันอย่างสูสีแต่แล้วสุดท้ายพระเอกเนี่ยก็ลัดคออีกฝ่ายจนสลบเขาพาเบเนสออกมาทว่าก่อนจากกันเบเนสก็ได้ยื่นนามบัตรให้เขาและขึ้นรถไปแต่พระเอกเนี่ยก็ไม่สนครับเขากำกระดาษเพื่อจะทิ้งแต่แล้วที่พื้นพระเอกก็เห็นสร้อยเบเนสที่เธอทำหล่นไว้หรืออาจจะตั้งใจก็ได้ทำให้หลังจากนั้นพระเอกจำเป็นต้องติดต่อไปหาเธอครับเพื่อจะคืนสร้อยแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยทั้งคู่ก็ได้ใช้เวลาด้วยกันมากขึ้นจนกลายเป็นคู่รักกันในที่สุดครับครั้งหนึ่งระหว่างดินเนอร์ทั้งสองกำลังจะทำอย่างว่าเป็นครั้งแรกพระเอกก็บอกว่าเขาไม่เคยทำอะไรแบบนี้ แต่สุดท้ายทั้งคู่ก็อยู่ด้วยกันจนแทบจะเป็นสามีภรรยาเวลาผ่านไปหกเดือนด้วยจิตนักฆ่าที่พระเอกฝึกมาแต่เด็กทำให้เขานั้นก็มีบางช่วงครับที่ได้นั่งคิดทบทวนว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่เขาตื่นก่อนเบเนสและนั่งมองเธอที่หลับอยู่เกือบทุกวันมีวันหนึ่งพระเอกเนี่ยคิดหนักมากจนได้ไปหยิบปืนมาเพื่อจะไปฆ่าเบเนสที่นอนหลับอยู่เพื่อให้มันจบๆไปซะสีหน้าพระเอกนั้นบอกได้ชัดเจนว่าเขาลำบากใจมากแต่สุดท้ายเขาก็ตัดใจฆ่าไม่ลงและก็มาถึงวันที่พระเอกนั้นจะต้องไปทำภารกิจที่รับจากทอสกานั่นคือปิดชีพหญิงสาวคนหนึ่งพระเอกได้แอบไปยังห้องเธอกลางดึกเขาจ่อปืนใส่เธอที่นั่งเล่นคอมอยู่ปกติเนี่ยจะต้องลั่นไกไปแล้วแต่พระเอกนั้นก็เหลือบไปเห็นว่าเธอมีทารกน้อยเขาจึงบอกอีกฝ่ายว่าจงพาลูกออกนอกประเทศไปซะคืนนี้เลยและจงจำไว้ว่าเธอตายไปแล้วผู้หญิงคนนั้นก็รีบทำตามทันทีซึ่งตอนนี้เบเนสก็ตั้งครรภ์แล้วด้วยกลับมาปัจจุบันที่พระเอกให้สัมภาษณ์อยู่เซเวียก็ได้ถามว่าพระเอกคิดว่าตัวเองจะเป็นพ่อแบบไหนเขาตอบทันทีแบบแข็งแกร่งเป็นพ่อที่ดีพระเอกก็เล่าย้อนต่อว่ามีคืนหนึ่งที่เหมือนผลพวงจากอดีตจะมาหลอกหลอนเขาอีกครั้งเมื่อคืนนั้นระหว่างที่พระเอกทำความสะอาดปืนอยู่ก็ได้มีนักฆ่าสวมโม่งดำหลายคนได้บุกมาที่บ้านเขาพวกมันย่องเข้ามาแต่ก็ถูกพระเอกที่รออยู่ซัดคนแรกสลบไปก่อนจะเอาหูฟังพวกมันมาใส่และพอรู้ตำแหน่งพระเอกก็บุกไปหาอีกฝ่ายตามด้วยยิงจัดการอย่างง่ายดายก่อนจะจับหนึ่งในพวกมันเพื่อมาสอบถามสาเหตุและคนสั่งแต่ก็ต้องแปลกใจไม่น้อยเพราะว่าชายคนนี้คือเซซ่าครับเพื่อนของพระเอกตั้งแต่วัยเด็กและสาเหตุที่เซซ่าทำแบบนี้ก็เพราะว่าทัฟอดีตเจ้านายเก่าพระเอกเนี่ยเขาได้ทราบข้อมูลผ่านตำรวจคนหนึ่งว่าพระเอกยังไม่ตายเซซ่าไม่ได้อยากทำแบบนี้เลยแต่ว่าเขาเลือกไม่ได้เพราะถ้าไม่ยอมทำงานทัฟก็จะเล่นงานเขาเช่นกันและพวกทัฟจะล่าพระเอกพวกมันจะไม่ยอมรามือจนกว่าพระเอกจะตายเซซ่าขอให้พระเอกไว้ชีวิตเราเป็นเพื่อนรักกันนะที่สำคัญพระเอกเนี่ยไม่สามารถเข้าถึงตัวทัฟได้หรอกแต่พระเอกก็สวนทันทีว่าเขาทำได้ทุกเมื่อถ้าอยากทำเขาฆ่าทัฟได้ทุกเวลาที่ต้องการแม้แต่ตอนที่ทัฟส่งเซอร์ไกมาสังหารเขาด้วยซ้ำแต่ด้วยความภักดีจึงยังไว้ชีวิตอยู่เซซ่าก็ขอร้องอีกครั้งแต่แล้วเสี้ยววินาทีพระเอกก็เป่าสมองเซซ่าตายคาที่ จากนั้นพระเอกก็กลับไปยังบ้านเกิดที่โรมาเนียซึ่งเขาไม่ได้กลับมานานมากๆครับตั้งแต่จากไปตอนเด็กไปถึงก็เห็นบ้านตัวเองในสภาพที่เละมากๆและยังได้เจอกับมากูเพื่อนเก่าในตอนเด็กพระเอกได้ถามถึงแม่แต่เขาก็ต้องเศร้าเพราะมากูบอกว่าเธอตายไปนานแล้วอาจจะหนึ่งปีหลังจากพระเอกไปจากที่นี่พระเอกถามถึงเงินที่เขาส่งมาให้แม่ตลอดมากูก็บอกทันทีว่าวิกและเวียได้เอาไปทั้งหมดซึ่งมันทั้งสองก็คือคนที่แกล้งพระเอกตอนเด็กพระเอกก็เดือดเขาถามที่อยู่พวกมันก่อนที่จะตรงไปที่นั่นแล้วก็ฆ่าพวกมันทั้งคู่หลังจากนั้นพระเอกก็ตรงไปหาทัพที่นั่งอยู่ร้านอาหารซึ่งอีกฝ่ายก็ไม่ได้ตกใจพอได้คุยกันทัฟก็บอกที่เขารู้ว่าพระเอกยังไม่ตายนั้นเพราะอเล็กซ์เป็นคนแจ้งซึ่งคือเพื่อนเก่าพระเอกตอนนี้เป็นตำรวจไปแล้วที่อเล็กทำแบบนั้นก็เพื่อตอบแทนทัฟที่ช่วยให้เขาได้เป็นตำรวจทัฟก็บอกพระเอกว่าเขาเองไม่ได้อยากฆ่าพระเอกเลยมันคือความจำเป็นและพอได้เห็นหน้าตอนนี้เขาก็ยิ่งทำไม่ลงพระเอกเป็นเหมือนลูกจงลืมอดีตไปเถอะแล้วต่างคนต่างไปแต่สุดท้ายทัพไร่ยาวแค่ไหนก็ไร้ประโยชน์พอเสี้ยววินาทีต่อมาพระเอกก็ลั่นไก ยิงทัฟผ่านใต้โต๊ะเข้าท้องทัฟเต็มๆจากนั้นพระเอกก็ไปหาอเล็กเขาแอบเข้าไปในห้องจนอเล็กกลับบ้านมาพระเอกจ่อปืนใส่สั่งอีกฝ่ายวางอาวุธซึ่งอเล็กก็บอกว่าเขาเองไม่ได้อยากทำแบบนี้เขาเกลียดทัฟด้วยซ้ำแต่ที่ต้องบอกข้อมูลว่าพระเอกยังไม่ตายก็เพราะว่าต้องตอบแทนทัฟและเพื่อนลูกเมียเขาทำเพื่อความอยู่รอดเท่านั้นซึ่งพระเอกเขาก็เหลือบไปเห็นรูปครอบครัวอเล็กจนสุดท้ายก็ลดปืนลงพระเอกบอกว่าเขาก็มีเหตุผลที่อยากวางมือเซเวียก็ถามว่าทำไมปล่อยอเล็กไปพระเอกก็บอกว่าเขามีภาระเยอะเขาคล้ายผมแต่แล้วตอนนั้นเบเนสก็มาเคาะประตูพระเอกจะไปเปิดแต่ก่อนหน้านั้นเขาก็ได้ให้บางอย่างกับเซเวียและมันคือแหวนเซเวียเนี่ยก็ตกใจมากครับเพราะมันคือของน้องชายเขาพอพวกพระเอกเดินเข้ามาเซเวียก็จ่อปืนใส่ทันทีถามว่าเอาแหวนมาจากไหนนี่มันของน้องชายผมพระเอกตอบกลับไปว่าเขาหยิบมันมาตอนไปทำภารกิจสังหารเมื่อวานนี้เซเวียก็เดือดมากพระเอกจึงให้เบเนสอธิบายซึ่งแท้จริงแล้วเนี่ยเซเวียและน้องชายเคยทำไม่ดีกับเบเนสตอนเด็กครับซึ่งเซเวียก็จำไม่ได้เพราะว่าตอนนั้นเบเนสยังเด็กมากๆและทั้งหมดมันคือแผนเบเนสรู้ว่าเซเวียคงอยากจะสัมภาษณ์คนทำงานอย่างพระเอกเพื่อทำกำไรและกลับมาโด่งดังแต่ว่ามันคือแผนลวงและเบเนสจะเป็นคนที่พรากมันไปจากเซเวียจนหมดเสี้ยววินาทีพระเอกก็ลั่นไกฆ่าเซเวียแต่แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ต้องพีคครับเพราะว่าอยู่ดีๆเบเนสก็ลั่นไกยิงพระเอกซึ่งเขาเนี่ยก็งงมากๆแต่ระหว่างที่พระเอกกำลังจะตายเบเนสก็เล่าทุกอย่างว่าแท้จริงแล้วเธอคือใครกันแน่ซึ่งทั้งหมดมันคือแผนตั้งแต่แรกครับซ้อนไปซ้อนมามันเริ่มตั้งแต่ตอนเธอเจอพระเอกและตีสนิทด้วยทำให้พระเอกหลงรักวางแผนชีวิตด้วยกันและเธอก็คือคนที่ให้ข่าวพระเอกกับทัฟพอรู้ว่าพวกทัฟจะตามล่าพระเอกและรู้ว่าพระเอกจะฆ่าพวกมันแทนเธอจนเหลือแค่พระเอกคนเดียวซึ่งเธอจะเป็นคนลงมือเองพระเอกได้ฟังก็ยังงงอยู่ว่าทำแบบนี้ทำไมกันเบเนสยังได้บอกว่าเราได้ลูกชายและแท้จริงแล้วเนี่ยเบเนสก็คือเด็กสาวที่พระเอกเกือบที่จะฆ่าเธอเมื่อหลายสิบปีก่อนนั่นเองครับและพระเอกตอนเด็กก็คือคนที่ฆ่าพ่อแม่เธอก่อนที่จะไปทำงานกับเซอร์ไกตอนนี้เบเนสก็แก้แค้นได้สำเร็จแล้ว และนี่คือ Interview with a Hitman ปิดบัญชีโหดโคตรมือปืนระห่ำซึ่งก็ทำคะแนนจาก imdb ไปที่ หก เต็ม สิบ คะแนนครับ และ Rotten Tomato ฝั่งนักวิจารณ์เนี่ยไม่มีคะแนน ฝั่งคนดู สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็ถือว่าเป็นหนังที่ใช้ได้ครับ มีหักมุมตอนท้ายด้วย แม้ฉากบู๊จะดูธรรมดาไปหน่อย ใครที่ชอบหนังแบบนี้ก็กดบวกหนึ่งมาได้ครับ ซึ่งสามารถหาชมเต็มเรื่องได้ที่ Prime Videos และถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ อยากดูคลิปต่อไปกด sub แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ผม MangoMan แดนแห่งความสนุกและความมัน ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ